โรงเรียนบ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลศรีสุข อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น มีหมู่บ้านในเขตบริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง บ้านโคกไม้งาม สอง บ้านโนนอุดม สาม บ้านพิสารพัฒนา มีประชากร หกร้อย หลังคาเรือน เรียนบ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยา มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบสอง ไร่ มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โรงเรียนบ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยา ได้ดำเนินการโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในชุมชน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้เข้าร่วมโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝ่ายบริหารและภาคีเครือข่ายทางการศึกษาได้มองเห็นการสร้างแหล่งเรียนรู้ในชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครู ผู้ปกครอง นักเรียนทุกคน ร่วมกันสร้างแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน โดยบูรณาการเข้ากับวิชา วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี คณิตศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์ ดังนั้นทางโรงเรียนบ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยาได้พัฒนาอัจฉริยะเกษตรประณีตตามแนวทาง ห้า ระยะดังนี้ ระยะที่ หนึ่ง การรู้จักพื้นที่ จากการสำรวจพื้นที่ในโรงเรียนและชุมชนทั้ง สาม หมู่บ้าน พบว่ามีการจำหน่ายสินค้าเฉพาะตอนเย็นทุกวัน ชาวบ้านได้นำสินค้าทางการเกษตร และผลผลิตทางการเกษตรมาจำหน่าย สังเกตว่าทุกครัวเรือนมีการปลูกพืช ผัก ไม้ดอก ไม้ประดับ ซึ่งต้องใช้ดินปลูก ดินปลูกตามร้านค้าทั่วไปจะมีธาตุอาหารไม่ครบ และดินในโรงเรียนส่วนใหญ่เป็นดินเหนียวไม่เหมาะแก่การปลูกพืช ระยะที่ สอง เรียนรู้วางแผน จากการรวบรวมข้อมูลพบว่าชุมชนสามหมู่บ้าน และภายในโรงเรียนมีใบไม้แห้งเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการลดการเผาใบไม้ไม่ให้เกิดมลพิษทางอากาศ และลดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากข้อมูลข้างต้นจึงได้ตัดสินใจนำใบไม้มาทำเป็นดินใบไม้มหัศจรรย์ ระยะที่ สาม ริเริ่มปฏิบัติการ นักเรียนช่วยกันเก็บใบไม้ภายในชุมชนทั้งสามหมู่บ้าน และภายในโรงเรียนเพื่อนำมาทำเป็นดินใบไม้ โดยใช้องค์ความรู้ด้าน STEM Education มาใช้ในการแก้ปัญหา เช่น ด้านวิทยาศาสตร์เป็นการย่อยสลายของใบไม้ ด้านคณิตศาสตร์เป็นเรื่องอัตราส่วนการทำดินใบไม้ ด้านเทคโนโลยีเป็นการออกแบบถุงผลิตภัณฑ์ ด้านวิศวกรรมศาสตร์เป็นกระบวนการทำใบไม้ให้เป็นดิน ระยะที่ สี่ รวบรวมและพัฒนา จากการเริ่มทำดินใบไม้ ได้นำข้อมูลต่างๆ มาทำการวิเคราะห์ รวบรวมข้อมูลปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำดินใบไม้ เช่น การย่อยสลายของใบไม้ ไม่เป็นไปตามเวลาที่กำหนด การปรุงดินให้มีคุณภาพ เหมาะแก่การปลูกพืชผักทุกชนิด ในการแก้ปัญหา เราใช้หลัก STEM Education มาแก้ปัญหาในการทำดินใบไม้ ให้เป็นดินใบไม้มหัศจรรย์ ระยะที่ ห้า ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขยายผล ตลอดระยะเวลาของการดำเนินโครงการที่ผ่านมา ทางโรงเรียนได้จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในการจำหน่ายดินใบไม้มหัศจรรย์ ช่องทางการจำหน่ายดินใบไม้มหัศจรรย์มีดังนี้ หนึ่ง เพจโรงเรียนบ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยา สอง กลุ่ม เฟซบุ๊ก คนอำเภอสีชมพู สาม ร้านค้าในชุมชน อีกทั้งโรงเรียนได้มีการต่อยอดโครงการ โดยได้นำเงินจากการจำหน่ายดินใบไม้ ไปซื้อห่านมาเลี้ยงจำนวน สิบหก ตัว จากการดำเนินการดังกล่าว ผู้เรียนสามารถนำความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ที่ได้ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป โรงเรียนของเราได้จัดทำคู่มือการทำดินใบไม้ไปเผยแพร่ตามหน่วยงานราชการต่างๆ และชุมชน เราจะพัฒนาให้โรงเรียนบ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยาเป็นสมาร์ทฟาร์ม แหล่งเรียนรู้ในอำเภอสีชมพู และเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ของหน่วยงานที่สนใจในด้านอัจฉริยะเกษตรประณีตต่อไป
เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมของโรงเรียนเรา
ใครที่สนใจสามารถนำความรู้ที่ได้ไปทำตามได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้ทางโรงเรียนบ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยาขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังจนจบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ